สวัสดีครับสำหรับคนที่ไม่มีแถบเครื่องมือ Reels วันนี้ลุงจอนจะพามาแก้ปัญหาไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าลุงจอนก็ไม่มีเหมือนกันครับผม ทดลองมาหลายวิธีแล้วก็ยังไม่มีอยู่ดี ตัวนี้ก็เลยจะมาลองวิธีสุดท้ายนะครับ หน้า Facebook Profile กดไปที่ 3 ขีด เลื่อนลงมาไปที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน กดตรงรายงานปัญหา เลื่อนลงมานิดนึง ตรงรายงานปัญหาต่อ กดใส่ในรายงาน เลื่อนหาคำว่าโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเอาภาพเก่าออกนะครับ แล้วเราจะนำภาพที่เราแคปตรงบริเวณที่ไม่มีแถบเครื่องมือ Reels มาใส่แทน จะใส่1หรือ2ภาพก็ได้นะครับเพื่อนๆ ลุงจอลองใส่ 2 ภาพนะครับ จากนั้นให้มาพิมพ์ข้อความตรงช่องอธิบายปัญหานะครับ เพื่อนๆจะพิมพ์ตามลุงจอนก็ได้นะครับ พิมพ์เสร็จแล้วก็กดส่งรายงานครับ หลังจากนั้นก็รอ 7-14 วัน หรือจนกว่า Facebook จะเข้ามาแก้ปัญหาให้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือ Reels ให้เข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ แล้วไปที่ฮับแรงบันดาลใจนะครับ เราสามารถอัปโหลดคลิป Reels ผ่านส่วนตรงนี้ได้นะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปแล้วกดสร้างคลิป Reels นะครับผม สวัสดีครับ เป็นกำลังใจให้ลุงจอนด้วยนะครับ สวัสดีครับ